ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเดินทางไปเที่ยวไปร่วมงานที่นั่น อย่าลืมไปชิมข้าวต้มมัดของเขาด้วยนะคะ เห็นเรียกกันว่าข้าวต้มมัดหัวจุกนี่แหละค่ะ ไปคุยกับเอ็มอูกันดีกว่านะคะ สนใจอยากจะไปร่วมงานไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นภาพนะคะคิดถึงเพราะว่าเอ็มเองได้มีโอกาสไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยปีที่แล้ว
อืม
แต่ว่าไปตรงหมู่บ้านรักไทยแล้วก็สวยมากๆเป็นอีกหนึ่งที่เลยที่ประทับใจแล้วก็จะบอกทุกคนเสมอว่าให้ลองไปแล้วจะติดใจค่ะ
อืม
ครับผมเมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่หนึ่งพูดถึงภาษาอีกหนึ่งภาษาใช่ไหมอะไรนะมังกรกินหมี่อะไรนะ
ใช่
โอ้ ข้าวต้มมัดหัวจุก
อ๋อโอเคโอเคเนี่ยชวนกินแต่เช้าเลยนะฮะเอออยากจะฟังอีกรอบแต่กลัวพูดไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ค่ะ มัน
ไม่เหมือน
พี่หนึ่ง
น่าจะไม่เหมือนเดิมแล้วแหละ
แล้วค่ะ
ครับผม
พูดได้รอบเดียวบางอย่าง
เอออ่ะชวนพี่หนึ่งดูข่าวบันเทิงกันด้วยนะฮะวันนี้เป็นเรื่องราวของลิซ่าที่เธอนั้นจะเปิดคลาสสอน เคป๊อป นะฮะให้กับโรงเรียนที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามใน Pop News Daily ของเราได้เลย
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชม
สวัสดีวันจันทร์ครับ แพรวาฝนเผยความคืบหน้าคดีถูกแอบถ่ายในห้องน้ำ ลิซ่าแบ็คพิงค์พัฒนาการศึกษาร่วมกับมูลนิธิเปิดสอนเต้นในบุรีรัมย์ พี พี ที วี คว้าสามรางวัลเวทีโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบห้า ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับเช้าวันจันทร์แบบนี้อยู่กับอู๋ธีรยุทธและเอมสาธิดานะฮะเมื่อกี้ดูไฮไลท์ของเราแล้วอยากจะลุกขึ้นยืน
เต้นเหรอคะ
ปรบมือครับผมให้กับรายการต่างๆของ
อ๋อปรบมือ
พี พี ที วี นะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามก็แล้วกันนะสำหรับโทรทัศน์ทองคำเออ
ใช่นึกว่าคุณอู๋จะยืนเต้นเป็นแบบ cover Lisa Blackpink
อุ๊ยอันนั้นพักก่อน
เดี๋ยวรอติดตามนะคะเอาวันนี้บอกนิดนึงแล้วกันว่ารถค่อนข้างติดเลย
ฮะ
ใครที่กำลังจะออกจากบ้านก็คิดดีๆก่อน
ครับ
ดูรายการเราให้จบก่อนนะคะ
โอ้นึกว่าจะบอกให้เขารีบออก
ไม่ใช่ดูให้จบก่อนใช่
เอาคิดดีๆก่อนโอเค
อ่ะมาที่ข่าวแรกของเราดีกว่านี้เป็นภัยใกล้ตัวแล้วก็เตือนภัยเลยสำหรับสาวๆทั้งหลายเวลาเข้าห้องน้ำต้องระมัดระวังนะคะ
ครับ อืม
นี่เป็นเรื่องราวของสองดาราค่ะ ก็คือน้องแพรวานิชาพัฒน์นะคะ แล้วก็น้องฝนสนันทชัดนั่นเอง เป็นกรณีที่ถูกแอบถ่ายของนักแสดงสาวทั้งสองท่านค่ะ ล่าสุดทั้งคู่นะคะ ได้เผยความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ หลังจากได้เข้าพบเจ้าหน้าที่แล้วก็ตำรวจไซเบอร์นะคะ ว่าตอนนี้ได้กุมตัวแอดมินเพจ วี เค นะ ที่นำคลิปเนี่ยไปเผยแพร่แล้ว เบื้องต้นค่ะ คนร้ายรับสารภาพว่าไปซื้อคลิปมาต่อจากผู้อื่น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ตอนนี้สืบสวนขยายผล แล้วก็หาตัวคนที่แอบถ่ายอยู่ น้องฝนค่ะเล่าบอกว่าคลิปของตนนะคะ ถูกแอบถ่ายในห้องน้ำหญิง คาดว่าเหตุเกิดในช่วงที่ตัวเองเนี่ยไป fitting ซีรีส์เรื่องหนึ่งในตึกแห่งหนึ่งย่านอโศก
ครับ
เธอว่ามาแบบนี้นะคะ คาดเดาได้จากการแต่งกายแล้วก็ลุคในการทำงานในวันนั้นนะคะ สาเหตุที่ต้องออกมาโพสต์เนี่ยเพื่อเป็นการให้พี่น้องนักแสดงทุกคนได้รับทราบ เพราะเหตุเกิดเนี่ยก็คือนักแสดงหลายคนก็ต้องไปทำงานประจำตรงนั้นด้วย จึงอยากให้ระมัดระวังกันมากขึ้นส่วนด้านของน้องแพรวาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคลิปที่ถูกแอบตั้งกล้องถ่ายไปถ่ายงานพิธีกรที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม เขาบอกเลยนะ ย่านอโศกในช่วงตุลาปี ห้าเจ็ด อันนี้นานแล้วก็ถ้านับย้อนไปก็
อืม
สองสาม ปีมาแล้ว เกินไหมใช่ไหม
ปีห้าเจ็ดน่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีเนอะน้องเอม
<laughs> โอ้ ก็นับนับเลขยากอยู่ขออภัย
นี่เรา move on ไม่ไปเหรอ
ขออภัยขออภัยหลายปีนะคะซึ่งในห้องเนี่ยก็คือเป็นการถ่ายคลิปตอนที่เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องพักพิธีกร
เออเออ ครับ
เธอบอกว่ามันเป็นสถานที่ค่อนข้างส่วนตัวนะคะ แล้วก็ต้องมีการแลกบัตรด้วยในการเข้าออกตึกนั้นนะคะ
อืม
แต่ก็ยังโดนตั้งกล้องถ่ายได้ ถ้าใครพอมีเบาะแสเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลเนี่ยรบกวนส่งให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับผู้ที่กระทำความผิดนะคะ แล้วก็หวังว่าเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดกับเพื่อนๆในวงการซึ่งทางคุณแพรวาแล้วก็คุณฝนจะมีการแถลงข่าวอัปเดตถึงสถานการณ์เรื่องนี้ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอติดตาม
อืม
เพราะว่าเราเห็นเรื่องนี้เราตกใจมาก เพราะรู้สึกว่าโหขนาดคลิปถูกถ่ายตั้งแต่ปี
ใช่
ห้าเจ็ด น้องฝนก็ยังโดนอยู่
อืม
ก็น่ากลัว
ไม่แล้วว่ามันเป็นตึกที่แบบอ่ะโอเคเราก็ต้องยอมรับว่ามันก็คือตึก จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าน้องเขาก็บอกมาแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบ เอ๊ะ การที่คนเขาจะรู้ว่าวันนี้จะมีการ fitting จะมีการทำงานกันเนี่ย เป็นคนในกองหรือเปล่า
อืม อืมอันนี้ก็ต้องรอติดตาม
คือเราก็ไม่อยากจะคิดแบบนี้ แต่มันก็อาจจะมีสิทธิ์คิดได้นะฮะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็คือการแอบถ่ายคือแบบโอ้โห
อืม
เราดูแล้วแบบอ่านข่าวแล้วยังรู้สึกกลัวตามไปด้วยเลย
ใช่เพราะว่าอย่างอย่างแพรวาเองเขาก็บอกว่าตึกเนี่ยมันต้องแลกบัตรตลอดเวลา
นะ
ฉะนั้นคนที่เข้าไปมันก็น่าจะเป็นคนที่แบบรู้ว่าต้องเข้าด้วยการแลกบัตร
ใช่ไง อืม รู้นอกในป่ะ
ฉะนั้นไม่รู้อันนี้อันนี้เราก็ยังสรุปไม่ได้ยังไงเดี๋ยวรอติดตามวันพุธละกันว่าจะมีแบบแถลงข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าทั้งนี้เอาใจช่วยทั้งสองคนนะคะไม่อยากให้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ว่ากับเพศไหน
อืม ครับ ครับ อืม
อืม
ส่วนใครที่ดูแล้วมีคลิปในมือก็อย่าส่งต่อเลยนะฮะเห็นใจกันเถอะ
คือลบทิ้ง ใช่ลบทิ้งไปเลยเพราะว่าอันนี้คือคุณมีความผิดด้วยนะคะ
นะ อืม นะครับ ก็ขอให้จับตัวคนทำได้ไวๆก็แล้วกันจะได้ไม่เกิดกรณีแบบนี้กับใครอีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือว่าคนทั่วไป
ค่ะ ใช่
นะครับ ซึ่งมันเสื่อมเสียและเสียหายมากจริงๆนะ อ่ะ หลังจากที่มีข่าวของคุณแพรวาแล้วก็คุณฝนนี่ มาดูกันที่หวานใจของคุณแพรวากันหน่อย
อืม
คุณหน่องธนานั่นเองนะฮะ ต้อง happy birthday ย้อนหลังอายุครบ ยี่สิบหก ปีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนให้กับสาวแพรวาด้วยนะครับ แฟนหนุ่มรุ่นพี่นะฮะ อย่างคุณหน่องก็จัดเซอร์ไพรส์ให้แบบแปลกแล้วก็แหวกแนวเป็นยังไง กับกล่องของขวัญขนาดใหญ่ที่มีรูปแพรวาแปะอยู่
โอ้โห อ่า
โอ้โหแต่ว่ารูปที่แปะอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ลูกธรรมดานะ
คือถ้ารูปสวยๆเนี่ยคนเขาก็จะไม่จดจำไงก็เลยต้องแกงซะหน่อย
นี่ทีมงานทีมงานเราซูมเข้าไปอีกซูมในซูมไปเลยนะ
ทีมงานก็ขยี้เก่งอ๋อคุณหน่องเขาลงไงเขาก็ลงหลายภาพใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆซูมเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นรูปที่เธอกำลังมาร์กหน้าอยู่นะเท่านั้นยังไม่พอนะฮะเพราะว่าเซอร์ไพรส์ต่อมาก็คือลูกโป่งสวรรค์ที่มีสายค่อนข้างยาว
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
เรียกว่าลอยขึ้นมาเกือบจะถึงสวรรค์เหมือนกันนะครับแต่งานนี้ไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในลูกโป่งมันคืออะไรมันคือของขวัญหรือเปล่านะครับนอกจากนี้ก็มีเค้กวันเกิดสุดน่ารักเป็นรูปวาดขณะที่ตัวของสาวแพรวาเนี่ยดำน้ำอยู่ใต้ทะเลที่เธอโพสต์แคปชั่นด้วยว่าถูกใจเอามากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังไงสุขสันต์วันเกิดน้องด้วยนะ
ค่ะ ถูกต้อง
ยี่สิบหกปีเนาะ
ค่ะอีกหนึ่งคนเลยที่เราต้องร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยก็คือพี่เต๋อนั่นเองนะคะก็หวานไม่แพ้กับคู่ก่อนหน้านี้เลยเพราะว่าเป็นการ
ครับ
grand opening คือทุกคนรู้แหละว่าความสัมพันธ์ของคุณใหม่คุณเต๋อเป็นยังไงแต่ว่ารูปนี้มันก็เหมือนตอกย้ำนะเพราะว่าเธอมีแคปชั่นบอกว่า
อืม
Happy birthday ที่รัก
ปกติเขาจะเรียกกันเหมือนญาติผู้ใหญ่ไงเป็นคุณลุง
อ่า เป็นลุงเป็น เป็นคุณลุงลิงอะไรแบบนี้นะคะแต่ครั้งนี้มาชัดเจนกับคำว่าที่รักนั่นเองก็เป็นการครบรอบ
เออ ครับ
สามสิบแปด ปีนะคะของพี่เต๋อค่ะซึ่งงานนี้ค่ะคุณลุงเต๋อก็มีการมาคอมเมนต์กลับเหมือนกันนะบอกว่า love you the most in the world ที่รักก็คือฉันรักเธอที่สุดในโลกที่รักซึ่งภาพอวยพรนี้นะคะก็มีคนกดไลค์มากกว่าหนึ่งล้าน account
โอ้โห
ยอดไลค์คือพุ่งไปเลยนะคะอีกทั้งมีเพื่อนๆในวงการแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมากเลย
ครับ
ปกติแล้วรูปที่จะได้ล้านไลค์ของคุณใหม่ก็คือหนึ่งเป็นรูปอยู่ทะเลใส่บิกินี่แต่วันนี้รูปคู่แฟนก็ทะลุล้านแล้วค่ะ
อืม ครับผมก็หวานขนาดนี้ใครไม่กดไลค์ให้ก็ถือว่าใจแข็งพอสมควรนะครับขนาดบางคนเลื่อนลงมาแล้วอ้าวขอย้อนกลับขึ้นไปใหม่กดไลค์ให้ก็ได้นะครับอ่ะช่วงนี้เบรกกันก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูข่าวบันเทิงกันต่อนะครับ
ใช่ ค่ะ
ช่วงนี้เรามาดูผลรางวัลนะครับรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่
ค่ะ
สามสิบห้า กันหน่อยนะฮะแน่นอนว่า พี พี ที วี เอช ดี ของเราก็ส่งเข้าชิงกันหลายรางวัลและทีนี้ก็ได้กลับมาหลายรางวัลอันนี้ที่พูดนี่ไม่ได้จะอวดอะไรนะฮะแต่ว่า
อืม
<laughs> รายงานตามข่าว
แสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะ
มันคือข้อเท็จจริงครับ รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบห้า เนี่ยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแน่นอนว่าจัดขึ้นมอบรางวัลให้กับผู้ที่มีผลงานคุณภาพมีคุณูปการต่อวงการโทรทัศน์ไทยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับจัดขึ้นโดยชมรมส่งเสริมโทรทัศน์และมูลนิธิจำนงรังสิกุลร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ภายใต้การจัดแบบ New Normal ร้อยร่วมร้อยดวงใจสู่วิถีใหม่คนทีวีนะครับโดยงานนี้ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก คว้ามาได้ถึง สาม รางวัลดังนี้ครับ นี่ตบมือโอ้โหจริงๆถ้าทีมงานมี
ปรบมือค่ะปรบมือปรบมือ <laughs>
sound effect ปรบมือเกลียวกราวก็สามารถกดได้นะครับเราไม่ห้ามนะ
ค่ะ
รางวัลรายการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นนะครับได้แก่รายการ Tasty Journey วัฒนธรรมยั่วน้ำลายซีซั่นสอง
อืม
รางวัลนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์ดีเด่นได้แก่รายการ The Lighthouse Family แล้วก็รางวัลพิธีกรดีเด่นนะครับได้แก่พี่จอนรัตนเวโรจน์จาก The Lighthouse Family เช่นกันนะครับยินดีกับพี่จอนด้วยนะคว้าไปสองรางวัลเลยนะฮะ
ว้าว โอ้ ช่องของเราถือว่าคว้าไปเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องแสดงความยินดีกับ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผมถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีทั้งหมด สิบห้า รางวัลนะ
ใช
พี พี ที วีก็ได้มา
่
สาม แล้วก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างโอเคนะนอกจากนี้ยังมีพี่หน่องพลากรนะผู้บริหารของทางช่องของเราก็คว้ารางวัลเกียรติยศด้วยนะครับยินดีกับทุกรางวัลนะที่เกิดขึ้นด้วยไม่เฉพาะช่องเราหรอกนะ
ค่ะ อืม ใช่ ของทุกๆช่องเลยนะคะ
ครับ
ก็ร่วมสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไปนั่นเอง
ใช่แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเราสองคนรวมทั้งรายการจะมีโอกาส
เข้าชิงเนาะ
เข้าชิง
Pop News Daily
แบบมีชื่อเฉียดๆก็ได้แต่ไม่ต้องเลือกเราขอแค่ชิงก็ยัง
โอ้
happy ดี
step แรกเข้าชิงก่อน
ครับผม
นะคะ มาต่อที่อีกหนึ่งข่าวของเราไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ น้องคนนี้ก็คือน้องลิซ่า แบล็คพิงค์ ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นศิลปินเกาหลีที่เป็นคนไทยแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกตอนนี้เลยนะคะ
อืม
แต่เธอค่ะไม่ลืมเพราะว่าตอนนี้เธอกลับมาพัฒนานะคะ นี่คือการพัฒนาการศึกษาให้กับเด็กไทยนะคะ ณ โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยลิซ่าค่ะได้ช่วยพัฒนาการศึกษานะคะ ด้วยการเข้าร่วมโครงการของมูลนิธิเกาหลี เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศที่บุรีรัมย์นะคะ ลิซ่าเผยว่าอยากให้เด็กๆสามารถเล่นได้อย่างอิสระในสภาพแวดล้อมการศึกษาที่ดีขึ้นและทำตามความฝันของพวกเขาได้อย่างไม่มีข้อกำหนดค่ะ และต้องการให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนความฝันของเด็กๆด้วย ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นการร่วมมือระหว่างมูลนิธิ แล้วก็ วาย จี Entertainment ซึ่งเป็นต้นสังกัดของ Blackpink ค่ะ ซึ่งพยายามจะสร้างพื้นที่วัฒนธรรมขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะคะ ในโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ โดยวางแผนจัดหาคอมพิวเตอร์ โปรเจคเตอร์นะคะ รวมถึงอุปกรณ์มัลติมีเดียอื่นๆให้กับโรงเรียนค่ะ รวมถึงนี่น้องๆฟังไว้ได้เลย เพราะว่าเขาจะมีแผนจัดตั้งสถาบันสอนเต้น K-ป๊อป
อือหือ
นะคะ ภายในการดูแลและครูฝึกท้องถิ่นค่ะ ซึ่งตอนนี้ชมรม K-ป๊อป ดังกล่าวเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการตกแต่งละ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์การฝึกสอนนะคะ ที่ทางชมรมเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย
ว้าวก็ถือว่าเป็นการ collab ที่น่าสนใจมากระหว่างที่เมืองไทยกับที่เกาหลีนะเพราะถ้าวันหนึ่งเกิดว่าอ่ะทางค่าย
โอ้ ค่ะ
วาย จี เขาเห็นเด็กคนไหนมี skill มีความสามารถเขาอาจจะอยากแบบเอ้ยเอาตัวน้องอ่ะมา
อืม
train ที่เกาหลีไหม
แต่เชื่อว่าหลายคนตอนนี้คืออยากจะไปเรียนที่บุรีรัมย์ละ
โอ้น่าสนใจ ครับ
อยากจะไปอยู่ชมรมเดียวที่คุณลิซ่าเขาสร้างเอาไว้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าน้องเองก็ไปมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก แต่ก็ไม่ลืมจังหวัดบุรีรัมย์
ที่สำคัญกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยเนี่ยวันก่อนพี่ดูข่าวเนี่ยลูกชิ้นยืนกิน
อืม จริง สั่งได้ค่ะว่าสั่ง
Delivery เลยครับเออนะถึงแม้ว่าจะเป็นลูกชิ้นนอนกินกินไปเกือบติดคอเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกอยากกินลูกชิ้นหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้
อืม
ยอดรัดเก้าใช่ไหมรัดเก้ายอดเออนะก็ทำให้ยอดขายเนี่ยโอ้โหถล่มทลายหลายคนก็หยิบเอามา
ค่ะ
cover แกะท่ากันไป
คือพอลิซ่าปล่อยเพลงออกมา โอ้โหสำเพ็งคือคนเยอะ
ฮะ
เพราะว่าเขาไปหาซื้อของมา
อืม
cover มีทั้งดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอแวะทักทาย Facebook ของเราหน่อย วันนี้ค่อนข้างเดือดอยู่เหมือนกัน
เรียกว่าวาไรตี้ก็แล้วกันมีหลากหลายความเห็นนะฮะขอบคุณทุกคนที่ส่งเข้ามาก็แล้วกันนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนช่วงหน้าเจอกันต่อกับ
นะ วาไรตี้ ค่ะ อืม
Pop News Daily ครับ
ค่ะ
แค่นี้ไม่เป็นไร